ดราม่าธีร์นักร้องนำ Only Monday ต้นสังกัดสั่งยกเลิกงานทั้งหมดแล้ว จากกรณีที่ทางจีนี่แลบต้นสังกัดของ Only Monday ได้ออกมาโพสต์เพลง Happy New Year เพื่อที่จะโปรโมทเพลงใหม่ของทางวง Only Monday ต้อนรับในช่วงของปีใหม่ด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่ากลับเจอทัวร์ลงจากชาวเน็ตอย่างหนักเลยครับ โดยชาวเน็ตได้เข้ามาถล่มคอมเมนต์ทำนองที่ว่ามีสมาชิกของทางวงเนี่ยไปทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งพัง พร้อมกับถามไปยังผู้บริหารว่ายังจะสนับสนุนวงแบบนี้อยู่อีกหรือ จนกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อน ล่าสุดต้นสังกัดอย่างจีนี่แลบได้ออกมา take action ในเรื่องนี้แล้วครับ โดยได้ออกแถลงการณ์พร้อมกับโพสต์ข้อความระบุบอกว่า จากเหตุการณ์การที่มีผู้เผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของนายทีปกรณ์คำสุรี หรือธีร์นักร้องนำวง Only Monday อันนำมาซึ่งความเสียหายแก่บุคคลภายนอก กรณีดังกล่าวทางต้นสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจ และยืนหยัดหลักการที่ว่า ศิลปินจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อสังคม รวมถึงจะไม่ให้การสนับสนุนใด ๆ ทั้งสิ้น ในระหว่างช่วงเวลาที่ผ่านมาทางค่ายได้ประสานติดต่อไปยังทนายฝ่ายผู้เสียหาย เพื่อสอบถามและได้ทราบว่าทั้งสองฝ่ายคือผู้เสียหายและตัวศิลปิน ได้มีการพูดคุยกันแล้ว อย่างไรก็ตามประเด็นต่างๆ ที่ทั้งสองพูดคุยกันเกี่ยวพันกับเรื่องส่วนตัว ทั้งสองฝ่ายไม่ประสงค์จะให้ถูกแถลงผ่านบุคคลที่ สาม ในระหว่างที่ไม่มีคำชี้แจงใดจากศิลปิน ในส่วนของการดำเนินการของทางต้นสังกัดให้เป็นไปดังนี้ หนึ่ง ให้ยกเลิกงานแสดงทั้งหมดของศิลปินที่ได้รับไว้ สอง ให้ถอดถอนเพลงทั้งหมดออกจากทุกแพลตฟอร์ม ไม่ให้สามารถได้รับรายได้ใดได้ และ สาม ให้ถอดถอนพรีเซนเตอร์ทั้งหมดออกไป โดยทางต้นสังกัดจะดำเนินการประสานไปยังผู้เกี่ยวข้องให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด